วันนี้เป็นวันเงินออกนะครับ ก็จะเห็นลุงแกมาแต่เช้าเลยไม่เคยขาดเลยสำหรับวันเงินออกเนี่ย ผมก็เลยมอบหมายให้แกต่อเหล็กสี่เส้นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะให้เลิกครึ่งวันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะมีธุระไปข้างนอก ส่วนผมก็จะติดตั้งขั้นบันไดวนที่เหลือนะครับ แต่ว่าก็จะต้องออกไปซื้อก๊าซ ซี โอ ทู ก่อนนะครับ อือหือจริงๆยังเหลือก๊าซติดก้นถังอยู่เยอะเลยนะครับ เสียดายเหมือนกัน สำหรับโรงงานก๊าซเนี่ยก็อยู่ใกล้ๆบ้านผมนะครับ ขับรถไปแป๊บเดียวนะครับ ซี โอ ทู ถังน้อยๆแบบนี้ถังละสามร้อยบาทครับ ก็มาเริ่มติดตั้งขั้นบันไดกันต่อเลยนะครับ คลิปก่อนผมก็แนะนำแนวคิดในการทำงานให้เร็วขึ้นด้วยการทำจิ๊กสำหรับติดตั้งขั้นบันไดไปนะครับ ก็ไม่พ้นดราม่าจนได้นะครับ ปวดหัวจริงๆ บางคนก็บอกว่าถ้าไม่สอนวิธีทำก็จะมาบอกทำไมนะครับ บางคนก็บอกว่าบันไดมันไม่เท่ากันทุกบ้านทำแบบนี้ก็ใช้ได้แค่บ้านเดียวสิ ใช่ครับ ผมบอกแล้วว่าผมทำมาจากเศษเหล็กตรงเนี้ยรอบๆตัวเนี้ยใช้เวลาแค่ประมาณห้านาทีนะครับ มันเป็นจิ๊กเฉพาะสำหรับหน้างานของผมตรงนี้นะครับ แล้วก็บอกแล้วว่าหน้างานใครหน้างานมันให้ไปทำเอาเองนะ เพียงแต่เอาแนวคิดไปเท่านั้นเองครับ ผมจะอธิบายการทำงานของมันอีกทีแล้วกันนะ ให้ตัดความสูงให้เท่ากับขั้นบันไดทุกขั้นที่เราเฉลี่ยมานะครับ อย่างเช่น ยี่สิบ เซนนะครับ ด้านในตรงนี้นะครับ ให้จับชนเสาทุกครั้งครับผม ส่วนด้านล่างตรงนี้นะครับ จะเป็นตัว stopper ให้จับชนกับแนวขั้นบันไดด้านล่างนะครับ ส่วนด้านหน้าตรงนี้นะครับ ก็เป็น stopper เหมือนกันนะครับ จับชนแนวขั้นบันไดด้านล่างเหมือนกัน แล้วก็ล็อกไว้เลยนะครับ ดันตัว stopper ทุกตัวให้สนิทชนกันนะครับ จากนั้นก็เอาบันไดวางด้านบนนะครับ เสร็จแล้วก็ดันบันไดด้านบนชนกับ stopper ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้แหละทุกอย่างก็จะเท่ากันเป๊ะนะครับ แล้วก็ตั้งระดับเพิ่มอีกนิดหน่อย แล้วก็เชื่อมแค่นี้เองนะครับ ผมไม่ยาก ดูคลิปอะดูให้ได้ประโยชน์นะครับ ดูแล้วคิดตาม ไม่ใช่ว่าจะให้ทำทุกอย่างให้เลยนะครับ ดูแล้วเอาไปประยุกต์ใช้ครับ ดูอย่างลุงจุดติดผมเนี่ย เดี๋ยวนี้นี่เก่งแล้วนะครับ เห็นไหม วันนี้ก็รับค่าแรงไปตามสัญญานะครับ เราก็มาลุ้นกันว่าพรุ่งนี้จะมาไหม